รอบชิงชนะเลิศวันนี้นะครับที่แปดริ้วนะครับ
มาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะโค้งแรกระวังกันให้ดีด้วยนะครับโค้งแรกนะฮะ
เราอยู่ลูกที่สองนะครับ พี่นงเป็นคนปล่อยใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับนับจากสายมือเข้ามา
ไม่ต้องรีบเข้านะครับ พร้อมแล้วนะครับติดเครื่องครับ
เป็นลำที่สองครับ รอบชิงนะครับรุ่นโอเพ่นนะครับ ยังไม่พร้อมนะครับ
ใจเย็นครับอาเป่า
พร้อมแล้วครับ เหลือเหลือลำขวาครับโอเคครับพร้อมหมดแล้วครับ ออกมาเป็นที่หนึ่งครับ
หนึ่งรอบสนามหนึ่งรอบสนามนะครับ โอ้โหครับ
มาเป็นที่หนึ่งนะครับ วันนี้เล่นกันหกทุ่นนะครับ
หนึ่งรอบผ่านนะครับหนึ่งรอบผ่าน
ที่แปดริ้วมีหกทุ่นนะครับ
ดับไปสองครับ สองรอบผ่านครับสองรอบผ่าน สองรอบผ่านดับไปสองแล้วนะครับ
ดับไปหนึ่งแล้วนะครับตรงนู้น
สามรอบผ่านครับ สามรอบผ่าน
ลำที่สองน่าจะเป็นของช่อการยนต์นะครับน่าจะเป็นน้องออมสินนะครับ เขาไล่เข้ามานะครับ หนึ่งสองครับหนึ่งสอง
สี่รอบผ่านครับสี่รอบผ่าน สี่รอบไปแล้วนะครับสี่รอบ สี่รอบผ่านครับ
เขาจะเสียบนอกครับยัดเข้านอก เราก็บังไว้นะครับ เขาออกบานไปหน่อยครับ
ห้ารอบผ่านครับห้ารอบผ่าน ห้ารอบผ่านครับห้ารอบผ่าน ตอนนี้แข่งเป็นสองคู่แล้ว
เราออกบานครับเที่ยวนี้ อ้าวที่สองไปแล้วครับชอกันยนต์
ที่สองดับไปแล้ว
สบายครับตอนนี้เหลือเราคนเดียว
หกรอบผ่านครับหกรอบผ่าน
รอบที่หกครับ
หกรอบผ่าน หกรอบผ่านครับ
ค่อนข้างจะไกลนะครับจากที่สองนะครับตอนนี้
หกรอบผ่าน
ประมาณสามทุ่น วิ่งสบายแล้วครับไม่ต้องกดเต็มคันเร่งนะครับ
ลำน้ำเจ็ดรอบครับลำน้ำเจ็ดรอบลำน้ำเจ็ดรอบนะครับ เจ็ดรอบแล้ว
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็น่าจะโอเคครับ
เจ็ดรอบครับเจ็ดรอบแล้ว
สำหรับวันนี้ ของ บี เอฟ ซี นะครับมาลำเดียวครับวันนี้ รอบที่แปดครับ
รอบแล้วครับลำน้ำแปดรอบแล้วครับ แปดรอบแล้ว
หลังจากห่างเหินมาหลายเดือนนะครับ จากบ่อนี้นะครับ
เก้ารอบผ่านครับเก้า
กับทีม บี เอฟ ซี เรา
ท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย
รอบที่เก้าไปแล้วนะครับ
ท้าย สุดท้ายแล้ว
ต้องระวังเรือครับ
สุดท้ายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเสร็จสิ้นดีกว่า
ช่วงนี้
โอเคเลยครับ
ได้ที่หนึ่งไปครับ บี เอฟ ซี ครับ เอกครับ
จะได้ส่งเรือเพื่อนเลยนะครับ เอกซีที่หนึ่งครับ เก่งจอการยนต์ที่สองครับที่สาม